กรมทรัพย์สินทางปัญญาเปิดให้บริการ Fast Track Plus นะครับใน 3 สาขาใหม่รับปี 2569 ยื่นจดเครื่องหมายการค้าสาขาพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ สิทธิบัตรต่างๆ ตอบโจทย์อุตสาหกรรมเป้าหมาย และสนับสนุนผู้ประกอบการเพิ่มความสามารถการแข่งขันครับ คุณอรมน ทรัพย์ทวีธรรมอธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญาเปิดเผยว่าตั้งแต่ 1 มกราคม 2569 กรมได้ขยายบริการ Fast Track Plus เร่งรัดการจดทะเบียนทรัพย์สินทางปัญญาเพิ่มอีก 3 สาขา ได้แก่ Fast Track เครื่องหมายการค้าสาขาพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ ทราบผลการพิจารณาครั้งแรกภายใน 4 เดือนนับจากวันยื่นคำขอ เพื่อปลดล็อกข้อจำกัดทางการค้า และอำนวยความสะดวกให้กับผู้ประกอบการ 2 คือบริการ Fast Track สิทธิบัตรการประดิษฐ์ อนุสิทธิบัตร สาขานวัตกรรมดิจิทัล ประกอบด้วยนวัตกรรมปัญญาประดิษฐ์ นวัตกรรมอุปกรณ์อัจฉริยะ นวัตกรรมด้านการสื่อสาร นวัตกรรมด้านบริการดิจิทัล และนวัตกรรมด้านเซมิคอนดักเตอร์ จะทราบผลการพิจารณาสุดท้ายภายใน 12 เดือนสำหรับสิทธิบัตรการประดิษฐ์ และภายใน 6 เดือนสำหรับอนุสิทธิบัตร เพื่อส่งเสริมการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงนะครับ และ 3 ครับ บริการ Fast Track สิทธิบัตรการออกแบบผลิตภัณฑ์สาขาชิ้นส่วนยานยนต์นะครับ ทราบผลการพิจารณาสุดท้ายภายใน 3 เดือน นับจากวันที่เข้าร่วมโครงการ สนับสนุนอุตสาหกรรมแห่งอนาคต สร้างสรรค์นวัตกรรมการออกแบบผลิตภัณฑ์ในระดับสูง ทั้งระบบการขับเคลื่อนไฟฟ้า อุปกรณ์อัจฉริยะ และการออกแบบชิ้นส่วนที่มีความโดดเด่นและซับซ้อน จึงจำเป็นต้องได้รับการคุ้มครองอย่างทันท่วงที นอกจากนี้ยังมีบริการ Fast Track เดิมนะครับที่กรมเปิดให้บริการอย่างต่อเนื่อง เพื่อเร่งรัดตรวจสอบคำขอ ให้ได้รับการคุ้มครองและเข้าสู่ตลาดได้เร็วขึ้น ผู้สนใจสามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมนะครับที่เว็บไซต์ของกรมทรัพย์สินทางปัญญา หรือที่สายด่วน 1368 ครับ